ทีนี้ครับมาที่รักษาการรัฐมนตรีกลาโหมกันบ้างนะครับพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ท่านก็ย้ำนะครับว่าไอ้สิ่งที่พูดเมื่อวานนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นเป็นการเจรจาลองปรึกษาหารือกันดูเพราะท่านก็บอกเมื่อวานแล้วว่าจะลองดูถ้าผลตอบรับประชาชนไม่เห็นด้วย ก็ ไม่ทำ นะ
อืม
ถ้าเห็นด้วยก็ทำเพิ่มขึ้นแต่ทีเนี้ยณตอนนี้ท่านคงพอรู้แล้วแหละว่ากระแสของประชาชนเป็นยังไง
อ่า ครับ
ท่านก็บอกว่าอันนี้ย้ำว่ายังไม่มีการเปิดด่านนะครับเป็นการเตรียมการนะครับสำหรับในระยะต่อไปเท่านั้น ก็ต้องประเมินความจริงใจในการปฏิบัติการของทางฝั่งกัมพูชาเขาด้วย ฟังพลเอกณัฐพลดูครับวันนี้ท่านนะฮะก็พูดถึงการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ จี บี ซี กับไทยกัมพูชาเมื่อวานนี้ ก็บอกว่าเป็นก้าวสำคัญในการใช้กลไกทวิภาคีเพื่อคลี่คลายความตึงเครียดตามแนวชายแดน ก็บอกว่านะครับการปกป้องอธิปไตยของชาติท่านย้ำว่าต้องเป็นอันดับแรกควบคู่ไปกับการดูแลปากท้องประชาชนและผู้ประกอบการในประเทศ จากผลการประชุม จี บี ซี มีประเด็นสำคัญที่ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องร่วมกันสรุปกันอีกทีนะครับข้อแรกถอนอาวุธหนักและยุทโธปกรณ์ทำลายล้างสูงออกจากชายแดน โดยฝ่าย จี บี ซี ขออภัยครับเลขานุการ จี บี ซี และ อาร์ บี ซี จะหารือร่วมกันภายในสามสัปดาห์จัดทำแผนและเริ่มเคลื่อนย้ายกำลังออกตามเวลาที่กำหนดพร้อมให้คณะผู้สังเกตการ ไอ โอ ที เข้าร่วมเพื่อสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกัน ย้ำว่าไม่ได้ถอนกำลังแต่ถอนอาวุธหนักให้ออกไปนะครับข้อสองร่วมกันเก็บกู้ทุ่นระเบิดตามแนวชายแดนเริ่มภายในหนึ่งเดือนเพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่และประชาชน ข้อสามปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์หรือสแกมเมอร์ตั้งคณะทำงานร่วมกันภายในหนึ่งสัปดาห์ฝ่ายไทยได้ส่งข้อมูลและพิกัด Scam Center กว่า หกสิบ แห่งให้กัมพูชาไปดำเนินการปราบปรามขั้นเด็ดขาดถือเป็นครั้งแรกที่ฝ่ายกัมพูชาตอบรับในเรื่องนี้ซึ่งฝ่ายไทยจะติดตามผลอย่างใกล้ชิดในการ จี บี ซี นัดพิเศษครั้งหน้านะครับภายใน สามสิบ วันก็คือที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพ ข้อสี่ก็คือการบริหารจัดการพื้นที่ชายแดนโดยให้ เจ บี ซี กำหนดความชัดเจนเส้นเขตแดนและ อาร์ บี ซี จะทำแนวทางบริหารจัดการตามกรอบของ เจ บี ซี สำหรับกรณีบ้านหนองจาน ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วและทางจังหวัดบันเตียเมียนเจยของกัมพูชาอยู่ระหว่างประสานงานเพื่อบริหารจัดการพื้นที่ให้เป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อย และข้อห้าผ่อนปรนชายแดน ก็ชี้แจงว่ายังไม่มีการเปิดด่านณตอนนี้มาตรการดังกล่าวเป็นเพียงการหารือเชิงหลักการ หากมีการดำเนินการในอนาคตจะผ่อนปรนเฉพาะรถขนส่งสินค้าไม่ใช่บุคคล และต้องอยู่ภายใต้ข้อจำกัดเรื่องจำนวนเที่ยวหรือรายกรณีขึ้นอยู่กับระดับความพร้อมและความตึงเครียดในพื้นที่เพื่อความเหมาะสมกระทรวงกลาโหมได้กำหนดสามโซนตามระดับความตึงเครียด โซนแรกก็คือความตึงเครียดสูงสุดอันนี้คือพื้นที่ภาคสอง อุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์ โซนสองก็คือตึงเครียดลดลงมาหน่อยตึงเครียดปานกลางอันเนี้ยภาคหนึ่ง
อืม
สระแก้ว
อืม
แล้วก็โซนสามก็คือตึงเครียดน้อยสุดจันทบุรีแล้วก็ตราด ท่านก็บอกว่าจะเริ่มผ่อนปรนในโซนที่สามก่อน พร้อมมอบหมายให้คณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือ อาร์ บี ซี กำหนดรายละเอียด เช่นประเภทสินค้าเวลาผ่านแดนและจำนวนเที่ยวรถ โดยบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหอการค้ากรมศุลกากรกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงอุตสาหกรรม ซึ่งพลเรือตรีสุรสันต์ก็กล่าวเพิ่มเติมนะครับว่านโยบายสำคัญก็คือปกป้องอธิปไตยของชาติพร้อมกับดูแลประชาชนเพราะความตึงเครียดที่ยืดเยื้อส่งผลกระทบต่อเกษตรกรผู้ประกอบการและครัวเรือนโดยตรง อย่างไรก็ตามสิ่งที่สำคัญก็คือความจริงใจของฝ่ายกัมพูชา ก็นี่ก็คือแต่คนไทยก็บอกว่า
อืม
อย่างเงี้ยถ้ากัมพูชาเดือดร้อนมากแล้วก็อยากเปิดหรือผู้ประกอบการของเรา นะครับที่บอกว่าเดือดร้อนเขาไม่ได้เกี่ยวด้วยเนี่ย ก็ต้องฝากเขาไปกดดันกัมพูชาด้วย
ครับ นี่ก็เสียงสะท้อนนะ
นะ เพราะ เพราะถ้าคุณถอนทหารปุ๊บ
อืม
ก็เชื่อเลยว่านี่เป็นเงื่อนไขสำคัญที่จะทำให้เราเนี่ยเปิดด่านได้
อ่ะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่านโยบายของเราจะเดินหน้าต่อทางไหนตอนนี้ก็ยังนะยังไม่มีอะไร
ครับ